วัสดีค่ะ ทุกคนเรามาดูแนวทางนะคะ หรือสถานการณ์รอบข้าง ตอนนี้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นยังไงนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะทุกคน เรามาดูกัน ก่อนอื่นยายขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตามยายนะคะ ขอบคุณมากๆทุกกำลังใจนะคะ โอ้โห สามดาบเกิดขึ้นมาเลยนะคะ สามดาบนะคะ คือจะต้องมีอะไรที่ เราระวังมั่งดูแลตัวเองบ้างนะ ช่วงนี้นะคะ ตัวคุณกำลัง มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คือการที่จำเป็น มันเป็นจำเป็นที่คุณจะต้อง สถานการณ์คือต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ เพื่อเพื่อคว้าสิ่งนั้นไว้นะคะ มันมีสักอย่างเดียวนะคะ มีสิ่งเดียวที่คุณจะตัดสินใจนะคะ การติดต่อสื่อสาร การเจรจานะคะ การรู้จักใช้คำพูด การเจรจาที่ดีนะคะ จะพาคุณไปนะคะ สำเร็จลุล่วงอย่างที่คุณหวังไว้ นะคะ แล้วก็ เรามาดูต่อไปสักนิดนึงนะ ว่าคุณจะเจอเจอกับอะไรนะคะ โอ้โห Tower Tower นะคะ สิ่งที่ไม่นึกไม่ฝัน สักอย่างหนึ่งกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูไพ่ประกอบกันนะคะว่าจะเป็นแบบใด สิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่ดีนะคะ เกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ ด้านการเงินของคุณนะคะ คุณจะต้องได้รับในสิ่งที่คุณพอใจในสิ่งนั้นที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณพอใจนะคะมันทำให้การตัดสินใจของคุณตอนนี้ทำให้คุณพอใจในสิ่งนั้นที่คุณจะทำเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ โอ้โห The Sun นะคะ The Sun ในการที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนี้เป็นผลดีกับคุณนะคะ The Sun ได้เกิดขึ้นนะคะ เด็กถือเหรียญได้เกิดขึ้น แล้วก็ The Sun ได้ตามมานะคะ ความสุขความสมหวังย่อมเกิดขึ้นแน่นะคะ สิ่งที่มี เหมือนมีโอกาสของคุณเลยเป็นโอกาสของคุณอย่างฉับพลันนะคะ เรามาดูกันต่อไปนะคะ อัศวินดาบนะคะ อัศวินดาบหรือการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวของคุณมันทำให้คุณ สามารถ ทำให้เกิดผลดีกับตัวคุณได้นะคะ เรามาดูกันต่อ โอ้โห Knight of Pentacles เนาะเขาเก้าเหรียญเก้าเหรียญนี้ พอแล้วนะคะ เก้าเหรียญเนี่ยมีโอกาสแล้วถึงมันจะไม่มากไม่ตามเป้าไม่ทะลุเป้าอย่างที่คุณคิดไว้มีโอกาสนะคะสิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่นึกไม่ฝันแน่ๆเพราะว่าได้ล้อม จาก Tower นี้ล้อมรอบ Tower คือสิ่งดีๆนะคะมีเงินเหรียญ นะคะกับสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจเรามาดูกันนะคะโอ้โห ความสุขความสมหวังเกิดขึ้นแน่ค่ะ Lover เกิดขึ้นนะคะขอให้คุณ คิดและตัดสินใจนะคะอัศวินดาบได้เกิดขึ้นแสดงว่าการตัดสินใจของคุณตอนนี้ หรือเกิดการตัดสินใจอย่างโอเค say yes เดี๋ยวนั้นทำให้คุณได้มีโอกาส ไปถึง The Sun นะคะ The Sun คือคุณได้ต่อยอดได้ได้มีแสงสว่างได้เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ The Sun ได้เกิดขึ้นนี้คือว่าคุณมีโอกาสที่จะไปถึงเก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญและความสุขความสมหวังได้เกิดขึ้นนะคะ ยายขอให้ทุกคน ทำสมาธิสติ ให้ดีๆนะคะเพราะว่าการตัดสินใจของคุณตอนนี้มันจะเป็นผลบวกของคุณและจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในทางที่ดีนะคะความสำเร็จนะคะ สองไม้เท้าคือเกิดจากการเจรจาการมองการไกลของคุณนะคะการคิดการการอ่านของคุณนะคะทำให้การตัดสินใจของคุณสำเร็จรุ่ร่วงนะคะแบบมหัศจรรย์แบบคุณไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะในการตัดสินใจครั้งนี้พาคุณไปสู่ The Sun และก็เก้าเหรียญนะคะความสุขสมหวัง Lover ได้เกิดขึ้นนะคะขอให้โชคดีโชคดีพบเจอกันแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะยายขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลนี้ขอให้ดลบันดาลให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสุขสมหวังนะคะพบเจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปยายขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามค่ะ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ